สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการเกาะติดริมสระน้ำกับบัวนะคะ ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ จะพาทุกคนมาดูการตกแต่งโดยรอบของสระว่ายน้ำในบ้านเป็นไอเดียสวยๆให้บ้านคุณนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Capital J at เขาใหญ่ อากาศดีมากนะคะ อยู่ติดๆกับโบนันซ่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิวอากาศอะไรเงี้ยเหมือนโบนันซ่าเลยนะ เพราะว่าติดกัน เนื่องจากโบนันซ่าเต็มนะ เราก็เลยไม่ได้รีวิวโบนันซ่า เราก็เลยต้องมาข้างๆกันนะคะ อ่ะ วันนี้ที่ J Capital J นะคะ เป็นสระน้ำล้นกระเบื้องดินเผาเคลือบแก้วนะคะ เป็นสระน้ำล้นแบบ เป็นตัวโค้งนะคะ เนี่ย แล้วก็ล้นประมาณครึ่งด้านเนาะ แล้วก็ มา ปกติรางน้ำเนี่ย ถ้าจะโชว์หน้าน้ำเนี่ยก็จะต้อง ต่ำกว่าขอบน้ำล้นนะคะ ถ้าจะเสมอกันก็จะไม่เห็นหน้าน้ำตรงนี้นะ ก็แล้วแต่ลูกค้านะคะ แล้วแต่คนชอบเลยล่ะนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือพอต่ำปุ๊บ เขาก็จะทำเป็นบันไดขึ้นไป 1 step 2 step นะคะ แล้วก็จะไปเจอกับขอบ สระน้ำ เรียกว่าขอบสระนะคะ อันนี้เรียกว่าขอบน้ำล้นนะคะ เนี่ย อันนี้เรียกว่ารางน้ำนะคะ มันจะเป็น3 step แบบนี้สำหรับคนที่อยากโชว์หน้าน้ำ อย่างของบัวเนี่ย อย่างของม่านน้ำดีไซน์เนี่ย ก็คือจะใช้เป็นพวกหินจิ๊กซอว์ เวลาน้ำล้นออกมาเนี่ย มันก็จะ ทำให้มันมี ความรู้สึกเป็นการไหลผ่านของน้ำ เป็นชั้นหน้าน้ำเหมือนน้ำตกม่านน้ำ เป็นแบบ เป็นหินธรรมชาตินะคะ เป็นชั้นๆไหลลงมาจะสวยมากนะคะ ทั้งนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย บางคนชอบแบบไม่ต้องยกสูง อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเราก่อนนะ เนี่ยเราเพิ่งทำผิดพลาดมา เสียใจอ่ะ แบบ คุยกันไม่เคลียร์นะคะ เราพอเราในแบบทำยกสูง แต่ว่าพอจริงๆแล้วลูกค้าบอกไม่เอาสูงอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยบอกเราก่อนได้เลยนะคะ เสียใจอ่ะ <laughs> สำหรับสระนี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่มีการยก จากุซชี่แบบนี้นะคะ ยก step ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่ะ ถ้าเป็นเราก็คือจะเป็นเหมือนประมาณว่า ล้นแบบเนี้ย ทำต่ำ ถ้าเป็นบัวนะก็คือทำต่ำลงไป อันนี้คือเขาเหมือนจะแยก ระบบกรองเป็นสอง ชุดเลย อันนี้ชุดหนึ่ง อันนี้ชุดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าให้ใช้ชุดเดียวกันเนี่ย เราก็ทำตรงเนี้ยให้มันไหลล้นไปใช่ไหม แล้วก็ไหลๆมาแล้วก็ล้นตรงนี้นะคะ แต่อันเนี้ยสระเนี้ยจะเห็นได้ว่าไม่ล้นเนื่องจากว่าเขาคงปิดระบบน้ำล้นไปแล้ว น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำล้นอะไรสักอย่างนะคะ ก็เลยปิดไว้นะ ก็เลยใช้เป็นระบบ ดูดปกติดูดที่พื้นเอานะคะ โอเค นี่ก็คือเป็นสระจากุซชี่ เป็นโค้งๆ มีจากุซชี่นะคะ อันนี้เป็นกระเบื้องดินเผาเคลือบแก้วนะคะ แล้วก็ปูโค้ง เวลาปูโค้งแบบนี้ลูกค้าทุกคนดูนะคะ เวลาปูโค้งค่ะ เห็นไหมเอ่ย มันจะ ตัดยากนะ กระเบื้องมันจะตัดไม่ได้นะคะ ปูโค้งอ่ะ มันจะตัดแล้วแบบ อันนี้คือถือว่าเก่งมากแล้วนะ คนทำอ่ะ มันก็จะไม่บิ่นๆนิดนึงนะ มันก็จะแบบ บาดๆนิดนึงนะคะ อันเนี้ย ปูยากค่ะลูกค้า เพราะว่าพอตัดแล้วเนี่ย มันจะเป็นฟันปลาอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ อันเนี้ยคือว่าบัวว่าเขาเก่ง ถือว่าเก่งละปูขนาดเนี้ย เนี่ยมันจะมีบิ่นๆฟันปลา ก็คือถ้าเกิดเป็นโค้งเป็นอะไรเนี่ย แนะนำเป็นพวกแบบ ตัวที่บัวนำเสนอไปเมื่อ คลิปที่แล้วนะคะ ของม่านน้ำดีไซน์เป็นพวกคล้ายๆหินขัดนะคะ อะไรนะ เพชรโบกราสนะคะ ลูกค้าบอกอย่างนั้นนะ โอเค แล้วก็พื้นรอบทางเดินนะคะ ตรงนี้เป็น กระเบื้อง ปูเสมอกับขอบรางน้ำนะคะ ไปขึ้นไปแล้วก็ ปูเสมอกับ ขอบสระเลย นะคะ มีเก้าอี้เสาให้น้ำ สองด้าน โรงแรม J Capital นะคะ ก็จะเป็นแบบห้อง เป็นตึกแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ห้องกว้างข้างในกว้างขวาง แต่ว่า ยังแบบตกแต่งธรรมดาอยู่นะ แล้วก็แต่ว่าครบครัน แต่ว่ายังการตกแต่งยังไม่ มีอะไรเป็นพิเศษสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราให้ไปดูคร่าวๆเลย เราตัดภาพมาให้คร่าวๆแบบนี้เลย นะคะ แบบนี้เลย ก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะคะ J Capital แบบนี้เลยค่ะ โอเค เรามาดูข้างนอกกันต่อ ตรงมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นบันไดทางลงที่โค้งหน่อยนะคะ อันเนี้ย สวยนะ ถ้าเป็นบัวออกแบบนะคะ ก็คือในบ่อในสระเนี่ยจะเป็นกระเบื้อง แล้วตรงพวกเก้าอี้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นพวกเพชรโบกราสอะไรแบบนี้นะคะ กลมๆตรงนั้นก็เพชรโบกราสนะคะสำหรับสระเนี้ยบัวให้คะแนนเยอะเลยบัวว่า detail นะคะ ความ การออกแบบของเขาเนี่ย ถือว่าโอเคสวยงามนะคะ โค้งมนดีนะคะ แล้วก็ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นสระ เก่านิดนึงนะคะ ก็เมื่อสมัยก่อนยังไม่มีแบบพวกเพชรโบกาสอะไรแบบนี้ แต่สมัยนี้ใส่เข้าไปได้นะ ถ้าใส่ตรงเนี้ยเข้าไปอ่ะ พวกความโค้ง ความ curve ความโค้งอะไรเงี้ย มันก็จะดูสวยมีมิตินะคะ โอเค ใครอยากได้แบบนี้นะ บอกเรามาได้เลย ม่านน้ำดีไซน์นะคะ และ Like Heaven นะคะ บัวจะจัดให้คุณได้เสมอนะคะ ทุกอย่างนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนละกับรายการเกาะติดริมสระน้ำ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ